ำหรับแบบฝึกหัดที่ 2.5 นะครับ จะมีการเป่าเป็น2แนว 2 ทางนะครับ ก็คือเป่าเป็นกลุ่ม กลุ่มที่ 1 นะครับ โน้ตห้องแรกจะเป่าเป็นตัวกลมนะครับ 4 จังหวะนะครับ เป็นตัวมี มีก็ 5 นิ้วนะครับ มี 5 นิ้ว นี่ครับ เล นะครับ แล้วก็โด แล้วก็ตัวทีนะครับ ลา ตัวละ 4 จังหวะนะครับ ที่เขียนโน้ตไว้ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวสูงกับตัวต่ำนะครับ ลองมาเป่าของกลุ่มที่ 2 นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นตัวโดสูงนะครับ ตัวละ 4 จังหวะนะครับ เมื่อนักเรียนในกลุ่มที่ 1 เป่าได้แล้ว นักเรียนกลุ่มที่ 2 ก็เป่าของตัวเองได้แล้วก็มาเป่าพร้อมกันนะครับ เป่าพร้อมกันโดยนับ 3 4 แล้วก็เป่ามาพร้อมกันนะครับ มันก็จะเป็นการประสานเสียงนะครับ เพราะว่าขลุ่ย 2 กลุ่มเป่าออกมาพร้อมกัน 2 คนละตัวโน้ตนะครับ กลุ่มที่ 1 ในห้องแรกก็เป่าตัวมี กลุ่มที่ 2 เป่าตัวโดสูงนะครับ เป่ามาพร้อมกันนะครับ ก็ต้องจับคู่เป่านะครับ สำหรับเพลงที่ 2 นะครับ เพลงที่ 2เป็นตัวมีซอนซอนนะครับ มีเลโดต่ำเลมีซอนมีเลนะครับ มีซอนซอน มีเลโดต่ำเลมีเลโดโด มีเครื่องหมายจุด 2 จุดอยู่ด้านหลังคือให้ย้อนเป่าอีกรอบหนึ่งนะครับ 3 4 ถ้าใครเป่าได้รอบเดียวจะไม่ย้อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ฝึกให้ได้นะครับ แล้วก็ส่งเป็นคลิปมานะครับผมนักเรียนตั้งใจฝึกนะครับ แล้วก็ มันไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับ